วันนี้เธอสบายดีไหม ผู้ว่าที่
ไทยรวมเป็นเนื้อชาติเชื้อไทย ศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะก
เราแต่ว่าแจกคงไม่ครบทุกคนนะใครที่คนที่ไม่มีบ้านเมืองของตัวเองเนี่ยเขาต้องล่องเรือไปอยู่ในทะเลไม่มี ถูกต้องไปรับรางวัล เราพาไปรับรางวัลเลยครับ แนะนำแค่นี้นะฮะที่เหลือก็เป็นอะไรคนแรกตอบกว้าง2 เมตรยาว3 เมตรอันนั้นนั่งลงถ้านั่งลงนี่แสดงว่าไม่ถูกนะอันนี้ตอบกว้าง3ยาว2เอ้าใครจะตอบอีกครับ
2310
2310ไปรับรางวัลครับ ตอนนี้ เราได้ให้ถ่ายไว้เดี๋ยวให้ผอ.วิจิตรนะ ครับถ่ายไว้หลายๆมุมก็ได้นะครับติดไว้ ที่โรงเรียนหรือตรงไหนก็ได้เพื่อบอกลูกหลานเรา ว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเราจะไม่ทำให้พ่อแม่
คณะกรรมการการศึกษา นะมีความเป็นปึกแผ่น มีความเหนียวแน่น มาให้กำลังใจ นะครับโรงเรียนวัดหนองผักนากเป็นโรงเรียนขยายโอกาส
เชื่อเราหรือว่าเขาจะมีผลบวกผลลบกับเราแต่ถ้าได้พูดออกไปแล้วเด็กๆเนี่ยได้รับโอกาสเร็วขึ้นถ้าเรามัวแต่รอ แต่ท่านมีอะไรท่านก็บอกนะครับว่า ท่านอยากจะบอกไปว่ามันได้ไม่ได้อย่างไร ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ครับเด็กๆเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยอันนี้คือประการแรกที่มา